นึกถึงคำนี้นะ คนเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้คบกันแค่วันสองวัน เวลาเพื่อนมีอะไรก็ควรจะอุดหนุนกัน ไม่ใช่มาอาศัยความสัมพันธ์ จนเพื่อนต้องเกรงใจกัน เพื่อที่จะลดราคาให้เรา เพื่อนเวลาเขาทำอะไรเขาค้าขายอะไรเนี่ยเขาก็มีต้นทุนทั้งนั้น แต่เพื่อนบางคนก็อาศัยความเป็นเพื่อนกันนี่แหละ เข้าไปแล้วบอกเฮ้ยลดราคาให้หน่อยสิเราเพื่อนกันนะ ก็ไหนบอกว่าเพื่อนกันไงเพื่อนกันมันก็ต้องมาอุดหนุนกัน เพื่อนกันก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแค่วันสองวัน และไม่ใช่มันจะมาบอกให้ลดราคาให้กัน ควรจะอุดหนุนกันเพื่อเอากำไรให้แก่กันและกัน มันจะได้เติบโตไปด้วยกัน ก็น่าจะดี แต่เห็นเพื่อนบางคนก็อาศัยความสัมพันธ์แบบนี้ ก็ไม่รู้เป็นความสัมพันธ์แบบไหน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ค่อยได้ให้จิตใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพื่อนกันได้นานสักเท่าไหร่ เพราะเพื่อนบางคนก็อาศัยความสัมพันธ์ของเพื่อนนี่แหละ ขอลดราคา ลดราคา ลดราคาจนความเป็นเพื่อนก็ลดลง ลดลง ลดลง ลดจนแทบจะไม่เหลือความเป็นเพื่อนจริงๆนะโยมสำหรับบางคน น่าเสียใจ น่าเห็นใจสำหรับคนบางคนที่มีเพื่อนที่คิดแต่จะเอาเปรียบเสมอ อาตมาพูดแทนใจหลายๆคนนะโยมนะที่เจอบางคนที่เขารู้สึกว่าเกิดมาชาตินี้เขายังไม่ได้พบเพื่อนดีสักที เพื่อนมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้คบกันแค่วันสองวัน มีอะไรก็ควรจะอุดหนุนกัน อย่าอาศัยความสัมพันธ์จนเพื่อนต้องเกรงใจกัน และมาลดราคาให้กับเรา สุดท้ายราคาของความเป็นเพื่อนมันก็ลดลงไปเรื่อยๆ เพื่อนดีมีไว้หาให้พบและคบกันให้นานๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ